ยังยังเชยังบายเชอไม่ที่ชายแบดบอย ยังแบดเชยังบอยเชอไม่ที่ชายแบดบอย ยังแบดเชยังบอยเชอไม่ที่ ชายแบดบอย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลิปสติก
ไม่ใช่
ไม่ใช่บัตรออน
ไม่ใช่ก็มันขาดก็มันแต่งเต็มหน้า
ไม่ใช่ที่แต่งหน้าลูกไม่ใช่พับแต่งหน้าค่ะ
มันขาดแล้วก็มันเป็นแต่งหน้า
อ๋อ มันขาดแล้วก็เอาไปเป็นแต่งหน้าค่ะ
ไม่เอารู้ไม่เอาใครสวยนะคะเกลใครสวยนะคะใครสวยนะคะ
ใครสวยนะ
ใครสวยแก้วใครสวย อะไรเงี้ย แล้วก็ สวัสดีค่ะพี่ๆก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่ะ
แม่นี่ไมใครอ่ะ
ไม่พี่เขาลูก
ไมพี่ใครอ่ะ
พร้อมไหมพร้อมพร้อมนะครับ
เพราะ
เริ่มได้เลย
ไอ้คุณแม่เอานี้ออก
พี่ชมขออนุญาตถึงโลกพี่ดาวนี่
ค่ะ
มีพรีเซนเตอร์เด็กคนแรกของโลกเลยนะ
ใช่ค่ะ
แม่เอานี้ออก
ขออภัยไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ ค่ะ
แม่เอานี้ออก
อันนี้ของพี่ค่ะ
เอานี้ออก
เอาออกไม่ได้ค่ะ ของพี่เขาลูก
แม่พูดแค่นี้
อะไรนะคะ
พูดแค่นี้
พูดแค่นี้ พูดแค่นี้ เดี๋ยวพี่สัมภาษณ์เสร็จพี่เขาให้เล่น
ใช่ใช่ แล้วเป็นไงรู้ พี่พี่ชมไงการ
ค่ะ ก็
แม่พูดได้ไหม
แม่พูดอยู่ค่ะ แม่พูดอยู่ รู้สึกยังไงก็จะจะจะเครียดเครียดนิดนึงค่ะ ได้ค่ะ คุณแม่พูดใส่อันนี้ค่ะ ค่ะ มันก็จะประมาณนี้แหละค่ะความรู้สึก ใช่ค่ะ แม่พูดอันนี้ค่ะ
วันวันนี้วันนี้เตรียมตัวในการออกงานยังไงบ้างคะพี่
ก็ให้นอนมาเต็มอิ่มให้นอนตั้งแต่บ่ายโมงกว่า แล้วก็เพิ่งจะตื่นตอนสี่โมงค่ะว่าอยากให้อารมณ์ดีที่สุด
คุณแม่คุณแม่
ค่ะ
แม่ร้องเพลงเลย
น้องร้องไหม
ร้องเพลงไหมร้องเพลง
น้องจะร้อง
แกงซื้อแกงแล้วซื้อแกงอะมา
แกงรถซื้อแกงเลย
รถซื้อแกงเร็ว
หน่อยแล้ว
อ่ะร้องเพลงแล้วซื้อแกงหน่อยสิลูก
เกลแกร้องเลยมันดัง
รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไง
ร้องไงร้องไงนะร้องยังไงนะ
อ่ะร้องไงเราซื้อแกงร้องไงลูก
เกลเมลอนล่ะเมลอนล่ะเมลอนเกลเมลอนล่ะเมลอน
ร้องให้ไอซ์ฟัง
เมลอนเมลอนเมลอน
รถ
เราซื้อแกง
รถไหมรถซื้อแกงไหม
ซื้อแกง
เออ เออดาวนี่ดาวนี่
แล้วอย่างอย่างวันนี้ได้บอกกันไหมคะว่ามันจะมาเจอพี่พี่แฟน
ก็บอกว่าวันนี้จะมีคนมารอเจอนะ จะมีแฟนคลับมานะ วันนี้เออน้องวันนี้น้องมางานอะไรนะคะ ที่คุณแม่บอกน้องมางานอะไรนะคะ อะไรนะ
บางอะไรนะดาว
ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยทางทางนี้ฟังไม่เห็น อะไรนะคะ
น้ำละมน
หอมละมุนเขาบอกหอมละมุนค่ะ
เกลเกลเกลเจอเจอเจอตัวเองที่ไหนนะเมื่อกี้บอกว่าเจอตัวเองที่ไหนนะ ด่วนนะคะ
ไม่
มีใครอยู่บนทางด่วนนะคะ
สวัสดีค่ะ
เออช่องวันแล้วก็เป็นดาราช่องวันละ เออนักข่าวมายินนะจังพาไปยิน
ปัง
ร้องเพลง
พี่ชมยากไหมจริงๆในการที่จะต้องมาดูแลเขา
ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะก็อย่างคือ
แม่ยังไง
เย็นมากขอบคุณค่ะ ก็คือมันจะอย่างเงี้ยแหละทำได้ทุก ทำได้ทุกอย่างแต่จะทำเมื่อต้องการที่จะทำคือสั่งให้ทำไม่ได้ใช่ก็จะเป็นแบบจังหวะนรกอ่ะ
โอเคแล้วตอนตอนนี้แม่เริ่มเครียดยังคะแม่เริ่มเครียดยังคะ
แม่ก็ต้องปล่อยไหลแล้วล่ะ ต้องปล่อยไหลแล้วล่ะตอนเนี้ย
แล้วดีใจไหมที่เขาได้แบบ
ก็ดีใจค่ะดีใจที่มีคนมารอเจอน้องอะไรอย่างเงี้ยดีใจที่แบบ มีคนรักแหละเออ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะดังกว่าแม่แล้วนะพี่ชม
ใช่
คนเดียวที่ฆ่าอารยา
<laughs> ใช
ที่ฆ่าอาร่ยาได้ ยอมใช่ไหมคะ
ยอมค่ะยอมค่ะรู้ไหมใครฆ่าอารยา
เกลเกลวันนี้ใครมาให้กำลังใจน้องเกลคะพี่สายมาไหมคะพี่สายพี่พามาไหม
สายมา
แล้วใครมาอีกคะวันนี้ใครมาให้กำลังใจใครมาเชียร์น้องบ้างวันนี้ใครมา
ป๊าป๊า
บ้านา
ป้านามาเหรออ๋อโอเค
มีใครอีกคะ
นี่ใครนี่ใครนี่ใครใครใครมาอีก
หิว
พี่อยู่
ชื่อให้คุณแม่อุ่น
อ่า มีใครอีกมีใครอีกมีใครอีกคะ
พี่อยู่แล้ว
ด้วยใครอีก
มีใครอีกมีใครอีก
มีใครมาเชียร์น้องอีก เฮียอะไร เฮียโอ๊ต เออแล้วใครอีกใครอีก
พี่หนึ่งด้วย
อะไรนะ
เออ
ชอบไหมชอบไหมคะวันนี้วันนี้เกลชอบไหมคะ
เกลเกลวันนี้วันนี้สนุกไหมคะ
เลยมันไม่แบบไม่ตื่นเวทีไม่ตื่นกล้องใดๆเลย
คิดว่าก็ไม่ได้ถึงกับตื่นอะแต่ว่าปกติก็เขาก็อยู่ในที่ที่แบบเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว ค่ะ
ชมพูด้วย
ค่ะมีสีชมพูด้วยไม่ดึงของพี่เขาลูก
เซอร์ไพรส์ในความสามารถของลูกมาให้ในการรับมือกับเวลาเจอแฟนคลับเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ยังแค่
ก็จริงๆคืออย่างที่บอกคือรู้ว่าจริงๆเขาว่าชินอยู่แล้วเพราะว่าเขาไปกองถ่ายไปไหนมาไหนกับเราแล้วก็คือเจอคนเยอะตลอดอะไรเงี้ย
บอย
จะผู้ชาย
แม่เลย
อ่ะ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
น้องผม
ใช่ไหม
อืม
เพลงแล้ว พี่โทมีแววนะคะเนี่ยวันนี้ร้องหลายเพลงแล้วค่ะ
หลายเพลงละเป็นแบบเมดเล่ ค่ะหลบลิขสิทธิ์
ดึงดึงได้ไหมคะดึงดึงได้ไหมคะ
แล้ววันนี้ดึงดึงหรือยัง
ดึงดึงหรือยัง
อ่ะดึงดึงหรือยัง ดึงก่อนดึงก่อน
ดึงดึงดึง สั่งได้อ่ะ
เอาไปเล่น
เกลเกลยิ้มยิ้มธุรกิจได้อยู่ไหมลูกยิ้มได้อยู่ไหม
ยิ้มหวานนะคะยิ้มหวานได้ไหมคะ
ยิ้มหวานให้พี่ยังยิ้มหวานเลยยิ้มหวานคนนี้ยิ้มหวานไปเลย
ยิ้มยิ้มแม่
เอาแล้วนี่
ยิ้ม
ทางนี้ไม่ได้เลยน้องทางนี้ยังไม่เห็น
อ่าเกลเกลก็มาทางนู้นด้วย
น้องค่ะพี่ทางนี้ยังไม่เห็นค่ะยังไม่เห็นน้องยิ้มหวานพี่ทางนี้ยังไม่เห็นนะ เออ เออ ทิ้งตัวละทิ้งตัวละ อุ้ย
เอาไหมเอาไหม
ต้องเด้งดึงก่อนค่ะถึงจะได้ค่ะ
ดึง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 
ขอบคุณค่ะด้วยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ยิ้มหวานยังยิ้มหวานให้พี่ด้วย
นี่เซนเซนวาไรตี้เขาเยอะมากเลยพี่ชม
โอเคกับมาได้
อะไรนะ
เขาเซนวาไรตี้เขาเยอะ
ความวาไรตี้
ใช่ไหมคะ
มาก เออ อยู่บ้านอยู่บ้านก็วาไรตี้แบบนี้ใช่ไหม
ยิ่งกว่านี้ค่ะแต่ว่ามันแบบมันถ่ายเก็บไม่ไหวอ่ะมันแบบมันเหมือนมันมาเรื่อยๆอ่ะแล้วก็แบบ เอออย่างที่บอกเด็กจะอย่างเงี้ยเวลาตั้งถ่ายอ่ะหรือว่าเวลาแบบบอกให้ทำจะไม่ทำแต่ว่าจังหวะแบบเดี๋ยวเขาทำเองอ่ะเยอะมากทั้งวันค่ะ
เออ
อย่างตอนแบบอันนี้ล่าสุดก็คือแบบที่น้องขี่รถนะแม่
ค่ะ
เราซื้อแกงคือยังไงใครแบบว่าใครเปิดให้น้องฟังคะแม่
ใครนำ
แนะนำ
แก้วแก้วดึงดึง
ชมว่าเขาก็ดูกับพี่อะไรเงี้ยแล้วก็ เขาก็ดูกับพี่แล้วก็บางทีเหมือนอัลกอริทึมอะเนาะมันก็จะพาไปอ่ะเออก็เขาก็จะชอบถ้าเพลงไหนก็ช่วงไหนเขาชอบเพลงไหนเขาก็จะขอซ้ำๆลูปอย่างนั้นทั้งวัน ค่ะ
อย่างช่วงนี้ก็เป็นเพลงนี้เหรอแม่
ช่วงนี้ก็เป็นเพลงนี้แล้วก็จะมีแบบพวกเพลงลูกทุ่งเพลงโจ๊ะโจ๊ะอีกอะไรเงี้ยอ่า
เร็วๆเกียวเกียวแอปแอป happy birthday ร้องเค้กไหมวันนี้วันเกิดเร็ว
มาเด้คุณแม่ยัง
วันเกิดเกลป่ะ วันเกิด
อืม
โอ๊ย
น้องไม่ดึงลูก
เกลบรรลัยละ
เออ
แม่แม่
แม่มือสั่นเลย
อยู่นะแม่ ไม่พังละหนึ่งลูก
พังแล้ว
พังแล้วหนึ่ง แล้วแม่หลังจากนี้มีงานพรีเซนเตอร์อะไรติดต่อ
ขออภัย
พี่ชุมพี่ชุมไปแล้วก่อนครับพี่ชุม
มาอีกไหมคะแม่
จริงๆก็มีคุยบ้างอะค่ะแต่ว่าก็
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ก็คุยก็คุยค่ะยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ตกลง
แล้วแต่แล้วแต่ละงานเราต้องเลือกเยอะไหม
ค่ะ
เออจะ
พี่ชมกับ
ดูยังไงครับว่าจะเลือกให้น้องอะไรเงี้ย
กว่า ความเหมาะสม
ก็ด้วยค่ะแล้วก็จริงๆส่วนมากก็จะเป็นเรื่องทางการทำความเข้าใจว่าขีดความสามารถของเด็กอะไรเงี้ยว่ามันได้แค่ประมาณไหนอะไรเงี้ย
แต่เราก็จะแจ้งทุกคนนะว่า ควบคุมไม่ได้นะคะ
ใช่ใช่ก็จะมันก็จะได้ประมาณหนึ่งเนาะก็สองขวบเองอ่ะอืม
เออ
แต่วันนี้งานแรกก็ถือว่าดีนะคะ
ค่ะ ไม่กินไม่กินลูกไม่กินค่ะ
เออ
ก็ถือว่า
ถือว่า
ถือว่าโอเคค่ะทูทูไทยไทยถือว่าโอเค
ถือว่า สอบผ่านไหมคะวันนี้สำหรับเกล
สอบผ่านค่ะสอบผ่านค่ะ
ถือว่าเป็นซุปตามหาชนแล้วค่ะเพราะว่าห้างแตก
ใช่ ขอบคุณค่ะต้องต้องขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์น้อง ไม่รู้ว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่ได้สาระอะไรบ้างหรือเปล่าวันนี้
ได้แล้วขอบคุณค่ะเออ ตัวต่อไปติดต่อมาบ้างยังคะพี่ชม
มีบ้างค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกก็คือว่าคุยเราคุยอืม
พี่ชมอย่างเวลาเขาออกงานเงี้ยเราบอกเขาว่ายังไงคะว่าเอ้ยวันนี้จะมาทำงานไหมเราบอกว่ายังไงไหม
ก็บอกว่ามาทำงานค่ะแล้วก็จะมีคนมารอเจอน้องนะอะไรเงี้ยแล้วก็ ก็บางทีก็ถ้ามันมีอะไรแบบนิดนิดหน่อยหน่อยๆที่แบบทำให้ลูกค้าได้แบบ ก็อาจจะจะฝึกมานิดนึงแต่ว่าลูกค้าก็น่ารักเขาก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไรไม่ได้ฟิกอะไรน้องมาก
แต่มีบีบไหมเมื่อกี้หันหนูออกแบบถูกทางมากเลยนะคะ
บีบบีบนิดนึง
บีบนิดนึง
บีบนิดนึงค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะให้พี่จุ๊บ เออ ใช่
โอเค
ค่ะโอเคค่ะ
โอเค เกลเกลขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เกลไปก่อนลูก
เออ
ร้องฟังนี้เขาอยากให้ร้องด้วย
อ่ะเร็วเร็วเร็ว ร้องดังๆเลยเร็ว เร็วร้อง
น้องเกลยืนได้ไหมคะ
เกล
ยืนใส่ไม้ลูก
เกลยืนหน่อยเกลเกล
ยืนใส่ไมค์เร็วยืนใส่ไมค์ร้องกับไมค์เร็ว
ยืนก่อนร้องเลย
ร้องใส่ไม้เลย
ร้องเลย
กับ
ยังยังเชยังบอยเชอไม่ที่ชายแบดบอย ยังแบดเชยังบอยเชอไม่ที่ชายแบดบอย ยังแบดเชยังบอยเชอไม่ที่ ชายแบดบอย
เก่งมากเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ส่งเรียนร้องเพลงนะคะลูก เอาเก่งนะลูก
อ่า
เด้งหนึ่งเด้งหนึ่ง
เกลเกลยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
เอายิ้มหวานกันยิ้มหวานตรงตรง
อีไออีไอมันบุกมาถึงนี่เลยเหรอ
ยิ้มยิ้มเลยยิ้มหวานก่อน
เกลเกล เกลนะเป็ดนะเป็ดนะเป็ด
อ่ะเร็วเร็วเร็วเอาหน้าเป็ดก่อนแล้วเดี๋ยวน้องน้อง
เกลเกลนะเป็ดนะเป็ด
น้องให้อะไรนะเอาหน้าเอาหน้าเป็ดแล้ว
หน้าเป็ด
เอาหน้าเป็ดก่อนเร็ว
ไม่ใช่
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 ไม่ใช่ก็มันขาดก็มันแต่งเต็มหน้า
ไม่ใช่ที่แต่งหน้าลูกไม่ใช่พับแต่งหน้าค่ะ
มันขาดแล้วก็มันเป็นแต่งหน้า
อ๋อ มันขาดแล้วก็เอาไปเป็นแต่งหน้าค่ะ
ไม่เอาลูกไม่เอาใครสวยนะคะเกลใครสวยนะคะใครสวยเกลสวยเหรอ
สวย
ใครสวยเกลใครสวย
น้องแก
เกลสวย
หน้าไฟอ้วน
อ้วนเหรอแล้วเกลอ้วนเปล่าเกลอ้วนเปล่า
อ้วน
เกลไม่อ้วนเนาะ
ที่หนึ่งอ้วน
เดี๋ยว อ๋อ พี่เหนิงก็อ้วน อืม
เกลไม่อ้วนคนเดียวเนาะ เดี๋ยวทำหน้าเป็ดก่อนเดี๋ยวเจ๊จะให้แล้ว
ทำหน้าเป็ดให้ดูทีหนึ่ง
เกลนะเป็ดนะเป็ด
แล้ว
นี่นี่เอาเลยหน้าหน้าเป็ดกดแล้วกดแล้วเร็วเดี๋ยวทำหน้าเป็ดก่อนเดี๋ยวทำหน้าเป็ดก่อน
นะเป็ด
เดี๋ยวคุณแม่พาไปจุ่มทำหน้าเป็ด
ถ่ายรูปสวยๆถ่ายรูปสวย
เกลอีกทีเกลด้านนี้หน่อยเกล
อ่ะ
เดี๋ยวด้านนู้น
นะเป็ด
อ่ะฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยก็เป็นเกลอ่ะเป็ดเป็ดเป็ดดูเป็ดหน่อย
โอเค โอเค ทิ้งตัวละ
แกยิ้มสวยยิ้มยิ้มสวย
ไปหมดแล้ว
ยิ้มตรงๆ
<laughs>
สอบผ่านค่ะซุปตาสอบผ่าน
โอเคค่ะ โอเค
บ๊ายบาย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 
อ่า bye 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 อ่ะคุณอ่ะมาคุณแม่อุ้ม คุณแม่อุ้ม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปทางนี้ไป
สวัสดีทุกคนค่ะ ไปแล้ว สวัสดี
ขอบคุณมาก